คู่ความในคดีเนี่ยไปกดดันอยู่ทางสาธารณะไม่ได้ครับ
ค่ะ อืมอืม
แต่กรณีเนี่ยคุณเป็นทนายแท้ๆคุณไม่รู้หรอครับในประเด็นนี้มันไม่ควรจะกระทำ
อืมอืม
เพื่อไม่ให้เสียหน้าเขาทำให้เขาหน้าแตกไง นะ
อืม
พอหน้าแตกเขาก็เลยหาทางลง
อืม
นะครับวันนี้ศาลท่านได้พิจารณาตามคำร้องของผมแล้วครับท่านเห็นว่าในชั้นนี้ท่านยังไม่เรียกผู้ที่ถูกร้องเนี่ยมาไต่สวนนะครับแต่ท่านเนี่ยได้รับทราบแล้วก็เริ่มนับหนึ่งจากวันนี้ไปว่าหลังจากนี้จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดเนี่ยนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมเนี่ยท่านจะ พิจารณาและใช้ดุลพินิจของท่านต่อไป นะครับนี่คือคำสั่งที่ท่านออกมาตามนี้ผมก็เลยมาแจ้งให้ทราบ ไม่พูดแล้วกันครับเนื่องจากว่าท่านกำชับมาว่าไม่ให้มีการเผยแพร่เรื่องกระบวนพิจารณาอะไรอีกในคดีนี้อีกกับทางสื่อมวลชนนะครับ
มาให้สัมภาษณ์สื่อ แล้วก็พูดว่าในชั้นนี้ศาลไม่ได้นัดไต่สวนจำเลยแปลว่าอะไรครับ
อา
แต่การไม่พูดให้หมดว่าศาลไม่นัดไต่สวนในชั้นนี้ก็แปลว่าศาลยกคำร้องแหละครับ แล้วก็ทิ้งท้ายว่าเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องขยายความแล้วก็พูดต่อในประโยคถัดไปว่า ในชั้นนี้ศาลไม่อนุญาตให้คู่ความพูดถึงกระบวนการพิจารณาในศาลซึ่งถูกต้องแล้วครับ
อืม
บุคคลในศาลเนี่ยไม่ว่าทนายตุ๋ยหรือคุณแซนซึ่งเคยไปโร่ไปสัมภาษณ์ตามเวทีต่างๆเนี่ย
ค่ะ
จริงๆกรณีแบบนี้สุ่มเสี่ยงมาก
อืม
ซึ่งศาลพูดถึงคุณทนายนี่แหละครับ
ค่ะ
ว่าจะไปออกสื่อถึงกระบวนการพิจารณาในชั้นศาลไม่ได้ท่านกำชับตัวทนายตัวคุณแซนถูกต้องแล้วถ้าไม่แม่นยำในเรื่องของข้อกฎหมายระวังถ้าเกิดไม่สามารถปิดปากพวกเราได้ทนายตุ๋ยอาจจะถูกมองได้ว่ามีความแม่นยำทางกฎหมายจริงหรือไม่ด้วยนะครับเพราะเป็นคดีที่ประชาชนจับตามองอยู่
เออ ค่ะ
และนี่คือต้นทุนที่ทนายตุ๋ยต้องแลกมาครับ
อื้อฮือ
เพราะเราเคยเตือนมาแล้ว
มัน อืม
ว่าประชาชนเขาจะรู้สึกอย่างไรถึงกระบวนการที่พยายามปิดปากและความแม่นยำของคุณมีแค่ไหน
อืม
ผมคิดว่าวันนี้ประชาชนรับรู้ได้และจะมาอ้างว่าศาลไม่พูดอะไรมากกว่านี้ถูกต้องครับศาลเขาพูดถึงพวกคุณในกระบวนการไม่ใช่ไปสัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆเหมือนกับช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ทนายตุ๋ยพูดว่าจะทำการร้องคนเกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งทีมจำลองทั้งสื่อมวลชนอินฟลูเอนเซอร์ ทั้งหมดทุกคนเนี่ยไปกว้างขวางและปิดท้ายด้วยว่า งานนี้มีคนติดคุกแน่ในการร้องละเมิดอำนาจศาลเราเนี่ยเป็นสื่อมวลชน
อืม
และก็มีความระมัดระวังตามสมควรในการที่เราทำหน้าที่สื่อมวลชน ถ้าจะปิดสื่อมวลชนทั้งประเทศด้วยวิธีการแบบนี้หรือปิดปากสื่อมวลชนเนี่ยมันก็หยุดความคิดประชาชนไม่ได้เรามีอิสระเสรีภาพในทางวิชาการที่จะพิจารณาการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐนั้นหรือไม่และเรามีช่องทางตามกระบวนการในการยื่นคำร้องด้วย
อืม ค่ะ
ทำไมเราจะไม่มีเสรีภาพในการเปิดเผยข้อเท็จจริงในคดีความนี้ก็แปลว่าสิ่งที่เรา ส่งข้อมูลสำหรับรวบรวมข้อเท็จจริงเบื้องต้นนั้นมันมีมูลไงครับ
ครับ
มันถึงมาสู่จุดนี้ได้
อืม
ดังนั้นทนายตุ๋ยควรจะพูดตรงไปตรงมาครับว่าศาลยกคำร้อง
อืม ค่ะ
ไม่ใช่มาพูดคลุมเครือแล้วผู้สื่อข่าวก็ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรว่า
ใช่
ในชั้นนี้ศาลท่านไม่ได้นัดไต่สวนมูลไม่ได้ไต่สวนจำเลย แปลว่าอะไรครับก็ไม่ได้นัดพวกผมเลยครับ
อา
ถ้ามันมีมูลหรือว่าศาลเห็นว่าจำเป็นจะต้องพิจารณาศาลท่านก็ต้องนัดไต่สวนพวกผมครับหาความจริงนี่แสดงว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นศาลท่านก็ยกคำร้องแล้วครับถึงไม่ต้องมีการนัดไต่สวนพวกเราครับไม่ใช่พูดทำให้สื่อมวลชนเขาไม่เข้าใจในกระบวนการพิธีพิจารณา
อา อืม ค่ะ เออ
ทำไมทนายตุ๋ยจะไปร้องละเมิดอำนาจศาลคนอื่นเนี่ยแต่ตัวเองเป็นคดี เป็นคู่ความในคดีทั้งทนายและจำเลยเนี่ยออกยิ่งอาจจะยิ่งกว่าผมซะอีกออกโซเชียลมากเสียกว่าอีก
อืม อืม
ถ้าคุณพูดตรงๆว่ายกคำร้องครับผมจะรู้สึกว่ามีความเป็นมืออาชีพ พูดกับประชาชนตรงๆศาลถึงไม่นัดไต่สวนจำเลย ให้ประชาชนเข้าใจง่ายๆ
อืม
แต่นี่โอ้โหตีความกันใหญ่ในชั้นนี้ศาลยังไม่นัดไต่สวนมันแปลว่าอะไรครับ
อืม
ต้องแปลสองชั้นเหรอครับ ว่าเราไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลศาลถึงไม่ได้นัดไต่สวนพวกเรา
ค่ะ
เพราะถ้ามันมีมูลศาลต้องนัดไต่สวนพวกเราก่อน ผมไม่ใช่อาชีพทนายความแน่
อืม
ค่ะ
ฟังจากครับ
ๆคุณอัจฉริยะก็ไม่ได้อาชีพทนายความด้วยซ้ำไปแต่พวกเรารู้กฎหมายครับในขณะนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยสืบสวนสอบทำหน้าที่สืบสวนคดีตามที่เรามีให้ข้อเท็จจริงทางอธิบดีเห็นว่าพวกเราได้ยื่นคำร้องอย่างมีเหตุมีผลตรงไปตรงมาไม่เกี่ยวกับว่าคำพิพากษาในคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายที่ดำเนินไปในขณะนี้เป็นอย่างไร
อืม อืม ครับ
อืม
ครับ
ก็จะไม่ได้เห็นคุณแซนออกสื่อได้แล้วนะหลังจากนี้นะอาจารย์
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าคุณเป็นคู่ความครับคุณต้องระมัดระวังมากกว่าสื่อมวลชนที่เขาทำหน้าที่และเขากำลังพิจารณาอีกคดีหนึ่งไม่เกี่ยวกับคดีคุณ
ค่ะ
นะครับ
อืม